จะไปเอาในใจนะคะ
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง
ทางหน้า เฮ้ยเอา
มาพบมาพบกันกับเจ๊เจี๊ยบเทยเฒ่าค่ะ
ทางหน้าลุงย่างนั่น
ไม่สวยค่ะ แต่ไม่ค่อยว่างค่ะ
โพดแล้วก็ไปโทรบอกให้เจ้าไปถ่ายที่กี้ว่าเจ้าโทรแล้ว
หลังจากกินข้าวแล้วแล้วกะสิไปหาอามาลาค่ะพี่น้องเจสีกับกำลัง
พอย่างอ้อมมันทั่วมันโหโพนนะ แดงหุ่งเลย
มาค่ะ ได้มาอีกแล้วค่ะพี่น้องเมื่อนิมานเด้อค่ะ
นั่งแต่หลอนนั่นนะครับ
เอาบ่
ปากดำขึ้นดำขึ้นสบายดีพี่น้องสิไปหามาลาค่ะได้ไหมแล้วพ่อน้องบอยได้ไหมแล้วค่ะเห็ดปวกฟานค่ะ
บ่ชอบ พอน้อง
เจ็บคอเลย
<coughs> สวัสดีพี่น้องนะแม่ผู้ล่างเฮ็ดก่อน
ดอกงามงามเลยนะ
เบิ่งหลานสาวฉัน
สวัสดีสวัสดี มาเด้อมาเด้อมาล่างเฮ็ดปวกน้ำกันเด้อพี่น้อง
สวัสดีป้าลุง โอ้ยตัวนี้ขาตะกุยอยู่เนามึงโอ้ย
เฮ็ดปวกฟานกับพี่น้องเอ้ยได้มาอีกแล้วกระซ้ำหนึ่งจ้ะ มื้อนี้นางหมานนะจ๊ะ
ไม่สวยแต่หมานค่ะ
ไม่สวยแต่หมานค่ะเจสีมามื้อนี้หมานหมานค่ะ สงสัยนางลิ้นการคือว่า
เริ่มเลยเริ่มจากการที่ลิ้นลายเว้ยจะไหน
กำลังสิไปหาเจอำมาลาจ้า
ตัวน้อยมันค่อยไปเอาได้น่ะ
อ่ายังมันนั่นไปอยู่
พ่อน้องบิ๊กน้องบอยเก็บมาจ้าวันนี้ ไปเลี้ยงงัวแล้วก็ได้อันพ่อเฮ็ดนะคะ
ว่าสิโทรหาอยู่ ที่แรกก็เบิ่งขึ้นน้อยเดียวแล้วไปย่างอ้อมมันพอโพดเต็ม
เต็มหัวโพนอยู่บ่
แต่เฮ็ดเฮ็ดอันนี้มันต้องออกในโพน
มันออกในโพนได้นี่นะ
เออเก็บโพนเออจอมโพน
คล้ายๆเฮ็ดปวกตาบนะพี่น้องแต่มัน
เออ มันเป็นมันดอกแข็งเนาะ
อันพวกตัวแดงๆอะไรอย่างเงี้ย
ไปล่อน
ตามไปแล้วเหรอ
หวานได้
ไปแล้วจ้า
เอาเหรอ
ไปหาอามาลาค่ะพี่น้อง
ไปแล้วพี่น้องติดตามไปเบิ่งน้ำกันบ้านอำมาลา
ติดตามไปเบิ่งอยู่บ้านอามาลานะจ๊ะ
นั่นคือไปแสดงคอนเสิร์ตค่ะมื้อนี้เปิดฤดูกาลค่ะฝนซาแล้ว
จ้า
เอ้ยมาจะมาแวะกินแกงเฮ็ดอีกเด้อ
อีแล้วบอ จะมันปาก ลาบปากที่สี่
ปะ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 มันสิข้ามปะ
มาจังพากันมาแวะกินข้าวแรกอีกทีแรก
ไปแล้วพี่น้องไปเบิ่งน้ำกันจ้า ไปตามไปอยู่บ้านอามาลานะจ๊ะ
คันสิได้มา อีก
มา
คันไป
สวัสดีพี่น้องมาหอดเฮือนอามาลาเลยค่ะ หานางอยู่ พูดนางนอนค่ะมื้อนี้นางคือสิเมื่อยแฮงค่ะ เป็นอะไรเฮ้ย
เอ้ย
อามาลา
เป็นอะไรมาจอบ ยังว่าที่หน้าที่ตามเป็นอะไร สิไปแล้วบ่
จะที่อยู่ยัง
<laughs> จะสิอยู่เนี่ย
อ้าว
คือไปกับโควิดมาหา
เอา
สวัสดีพี่น้อง
ไผโควิดตะกูนี้ บ่มีกูบ่ได้เอามานำแค่คนที่บ้านเขาติดโควิดนะเขามาหามื้อนี้
เราดี
เอาดีๆจ้ะ
เอากูก็มาจอบมึงแหละมึงเป็นอีหยัง โทรนัดผู้ชายไปจากเมื่อคืน
เอ้ยเมื่อคืนกูได้ข่าวว่าผู้บ่าวมาเฝ้าอยู่ เต็มหน้าเฮือนไว้ซาน
แม่นบ่
เพราะใครจะมาสิมาซ้ำกันนะ
<laughs>
เอาบักดังบักดังมึงว่านี่นะโอ้ยอ่าขอซื้อ
มาอีกแล้วสัตว์
บ่เปลี่ยนแบบใหม่บ่
จ้าเพิ่นว่า นางก็บ่ได้สนใจแล้วก็เห็นแล้วนางก็แล่นเข้าห้องโลดเพิ่นว่า
จนเพียบ่ แล้วเพียแห้งเดี๋ยวนี้นะ
นางดับมีกา
เป็นอะไร
เอาผู้นั้นมาเอาผู้นี้มาจะกู มือนอนกับบรับ
เป็นหยังจะมานอนบ่หลับ
อย่า
ซึ่งก็ได้แล้วก็ ปาร์ตี้กันนะแซวแซวอยู่ค่ะ
<laughs> นางจัดปาร์ตี้พร้อมบ่อื้อหื
เออ
ชอบจริง
อ
ทั้งโหทั้งหอนนี่ก็ดอกกระเดี่ย
<laughs>
ทั้งสลองเนาะ นางกับปีละข้าง
นางม่วนนางเลยเนาะ
บ่แม่นว่าคือเจ้าได้เฮ้ยอยากยามได้ละกา
เออ
โทรหาพอทรายมาโลด ซุมนางผันปีละเทื่อเนาะ
เออ
ห้าสิบเดือนเก้ามาฮอดแล้ว
กว่าสิฮอดเดือนเก้าเธอเธอก็เห็นใจนางแน่
อืม เป็นฤดูผสมพันธุ์นี่แหละเฮ้ย
เอาลูกได้ไหม
บริเหตุเอาเลยพี่น้องไม่นอนอะไรเลย
ลูกนี่แม่หมู่ผู้มาหาพัชนอนอยู่โคโลอยู่
ตื่นเมื่อย
มันเป็นได้จังว่าเมื่อยแท้เลยนี่นะถึงซ้ำลายพี่น้องเอ้ยโอ้ย
โอ้ย แต่เก้าอำมาลาบ่ได้นอนเว้นเด้อค่ะ
จน
มามื้อนี้เจอนางนอนเว้น้ค่ะ
แล้วหมดแล ว ใช่ล่ะเออพี่ใต้นัดว่าสิมาสิมาอยู่บ่เบิ่งกูตรวจเบิ่ง
จับมึงดูสิประจรมาไหนอีนี่
ที่ผจรมันอยู่หม้องใด
<laughs>
เมื่อย
มันปกติบ่ล่ะ
เจ็บเป็นหลับ
ใช่แล้ว
เมื่อยเดี๋ยวสมมติเมื่อยเห็นยังก็เมื่อยนี่ เขาหน้าก็บ่อยาก
มึงปลาข้าวปลาน้ำหรือบ่ โอ้ยว่ามึงสิได้ไปก่อนกูอีหลีได้ปะนี่
สินแสกำลังตรวจ
กินข้าวกินน้ำบ่แซ่บ
นั่นๆไล่ๆให้
สิบ่แม่นนะเนาะตื่นมามืดมาเพราะว่า เธอไปก่อนฉันมันก็เป็นไปได้เด้อเนาะ
<laughs>
แขนปึกๆนะ
สิพจรนี่
คือว่าแหละพี่น้องความตายของเราแขนข้อสุบาทย่าง
เออนี่แหละนี่กระเบื้องนี่สิพจรนี่เต้นแบบ
อืม
เป็นจังหวะฮิปฮอปนะ
ปู
เออ มันเข้าเส้นแล้ว
มันบอก
คอยว่านะ
อมรากาเกตจะมีทองทุ่ง
เออน่ะนี่มันเต้นแบบนี้แหละ <laughs>
โยโย่วะ เต้น
มันเต้นผิดจังหวะแล้วเนี่ยหมอแต่มาตรวจเบิ่งดูนี่เนี่ยซินแสสีตรวจเบิ่งนี่ว่ามันเต้นเป็นฮิปฮอปฮิปฮอปแล้วได้นี่นะ
เป็นเต้นเป็นปกติบ่บ่ปกติแหละ
สิยั่งอยู่บ่ล่ะ อืมมันผิดปกติแล้วนี่นะแสดงมาโอ้ยเนี่ยเห็นกันอยู่แล้ว
โอ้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 อย่าอะแห้งหลาย
ความตายแควนข้อสุบัติยังตื่นมาเช้าเห็นหน้ากับบ่ยังพี่น้องเอ้ย
ลูกมา
เต้นนะ
บ่แม่นว่าเห็นหน้ากับว่ายังได้เห็นหน้ากับบ่ยังคันว่าตายเลย ก็ลูกนะแม่มากินข้าวกินน้ำกินบ่ข้าวน้ำสามป่านะอีน้อย
อืม
กินแล้วซ้ำดมเนาะเบื่อ
โอ้ย
กูน่ะถือปีบมานำอยู่ล่ะ
กินแล้วซ้ำดมเอาว่าซั่นเจ้าอิ่มทิพย์บ่
มาเฮ็ด สมมติว่าคือปิดมาอย่าง
ไก่อบเฟือง
ไม่เฮ็ดหยัง
เฮ็ดไก่อบเครื่องไก่กำลังตายหาเปล่า
เอ้า ก็เธอว่าเธอสิเฮ็ดมื้ออื่นเธอว่ามื้อวานนี่ฉันก็ถือปีบมาพร้อมดูแลวเนาะ
ที่ตัวมันตายน่ะ
เอออบ
เอ้าตัวมันเป็นมึงสิกินได้บ่จะแม่นมึงว่า
โอ้ยฟังให้มันเน่าค่อยกินกันเดี๋ยว ฟังดินให้มันหนาวจากสามมื้อแล้วค่อยกินจะเรียกว่าเศร้าแต่เก้า
โอ้ แต่อย่ามาลามันมากจุขนาดนั้นนอนจุ้ยลายๆนะแห่งมาก
<laughs> ขี้เดียดที่สุด
อืม
เอาลูกมาเนี่ยแม่มาคุยน้ำพี่น้ำน้องน้ำ มาสวัสดีป้าลุงน่ะแม่
นั่งอันเริ่มมานั่นเลยล่ะเขาน้ำเกลือเติมอีกเป็นยังยิกมึงนะ
<laughs> พุ่นเกลืออยู่กับท่อผู้ไปเอามา
กูว่ามึงไม่ไหวนะ
เกิดได้เพราะว่าความดันเราบ่ได้มี
เออ
อืม
ความดันนะปกติ
อีผู้เงียบๆคือมันสิตายว่าปกติ
บัดอีผู้ปกติ
ฉันว่ามันเป็นเครื่องตรวจของหมอ
ใช่ไหมเออ
ว่าอะไรสิ
ฉันละเก่งแห้งกุ้นกุ้นก็บอกฉันว่าผิดปกติบ่
บัดกูนั้น
อืม เอาเว้าดีนะพี่น้องเว้า
ดึงนะ ดึงนะ
อืม
ดีๆนะ
สิเข้าอันห้องน้ำนะจนอยากตายเมื่อยนั้นกั้นใจครับ
นางอันนี้มื้อน่ะสิตายนะ ความปกติ
ความดัน ความดันปกติบัดนั่งอันนี้นะบ่ได้เมื่อยปานใดแบบความดันนะผิดปกติ ก็แปลกอยู่นะ
อีผู้แห้งกุ้นๆนี่ผิดปกติเลย
มันเป็นเพราะหยังบัดนี้นะ
<laughs> หรือว่ามึงฝืนหมดจาก
มันเป็นน้ำใจบ่เลย
อ้าวใจมึงสู้ไง
บ่ไปยามเมื่อยแล้วก็รับหานอนแล้วก็รับบ่ได้
อืม
คือเตียงมานอนมานั่งตอบคอมเมนต์นี่ก็ที่รับรับด่วน
นั่งรับง่ายคันกูกว่าสิรับ คันกูเมื่อยๆกูแหงบ่รับซ้ำ
คันเมื่อยๆมาแล้วก็นอนบ่ค่อยหลับเลยเนาะ
วันศีลก็บ่ได้รับนะคะ
อืม
เออ
เฮ็ดหยังจังบ่หลับอันสิ
ไม่รู้เหมือนกัน แต่มันเป็นเอียงของมันล่ะ คันยามวันศีลวันโกนวันยังเริ่มแล้วเริ่มบ่รับนอนบ่รับแล้ว เอ้าสายเพิ่นผู้จะแซดหาหมู่ตั้งแต่เช้าๆ
เออ
ก็บ่เห็นมา บักหมิง
ผู้บ่าวน้อยเมื่อแล้ว
ฉันก็บอกกันแต่หมดก็แล้วเลย
เออ
เอาคันว่าแล้วว่าสิมาอันนั้น จุกูเลย กินเห็ดปวก
แม่นอนกับโหมาเลย
กินเห็ดปวกแล้วแล้วก็มาเลยเนาะ
โอ้ยเห็ดปวกฟางของพ่อบอยนะ
คือปวกแดง
เออปวกฟาง
ดอกแข็งๆเลยตื่นมาแล้วนะก็สิซ้อมเพลงนางอีกแล้วบัดนี้
พอเป็นก่อย
เอาซ้อมซ้อมถ้ามันได้มึงเอาตกลงเอาตัวใด
สิกสีออกสื่อในช่องเธอเลยเหรอ
เอาเธอกระซ้อมของเธอ
เบิ้งกระแสหาแล้ว
เอาตัวล่ามคนแก่น่ะได้ล่ามได้หรือบ่
อันนั่งละมานะ
อืม
แม่นบอก
ที่ที่ส่งเขาในกัน รายกลุ่ม
อันขอนแก่นนะบอก
ที่ว่าเออที่ว่าให้ล่ามเป็นทำนองขอนแก่นน่ะนะ
อาโล เออสิมาอยู่บ่ข่อยมาแล้วได้ เอาผัดวางบักปอบ
ฉันอยากฟังตัวลำขอนแก่นฉันก็เลยมา
อาโล
เจียงผู้ชายมาได้สุด
ฮะ นี่คือผม มาแล้ว
มาฮอดแล้ว
หมอยก็อยู่เพื่อนอามาลานี่แล้ว
หวยฮอดเฮือนไปแล้วเนาะ ออกมาโลด
แล้วแต่เธอแล้วแต่เธอสะดวก โอเค
จ้า
พี่สู
เอา
จะสี่โมงแล้วเหรอ
จะสี่แล้วจ้า
โอ้ย วันนี้คือ
เสร็จแล้วก็คลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี่เลยเด้อพี่น้อง
เอาไว้นี่อีกแล้ว
เอาไว้นี่ละค่ะทีมนี้อีกแล้วค่ะ
ทีมนี้อีกแล้ว อ่า แล้วบ่เมื่อบ่คะทีมนี้
แล้ว
อ้าว
ขอนแก่นให้ฟัง
เออตามมาได้
กำลังสิลำขอนแก่นให้ฟังฟังขอนแก่นก่อนเด้อพี่น้อง
ลำเลยให้ลำขอนแก่น ขอนแก่นเอ้ย
นางกำลังสิลำอยู่จะไปกวนสมาธินาง
ขอโทษค่ะขอโทษเยอะๆโทษมากไปค่ะขอต้มยังก่อน
เริ่มขอนแก่นมันลำเอาสำเนียงอะไร
เอาอีกแล้ว
อ่ะไม่สี่
ระฟ้าเอ้ยผ้าห้องท่วม ท่วมท่วมสร้างมันบนบ่
มันรู้แม่ขอนแก่นแน่นั่นน่ะ
โอ้โห
พอจะเปิดผ้าม่านกั้ง
บ่แม่
ออกมานั่งจอของตัวเองเล่นเอ้ย
เอ้ยอันนั้นมารับพื้นเลยเด้อ
ไม่บอก
เออ
บ้า
อ่ะเราขอนแก่นฟังหน่อยลำขอนแก่นให้ฟังรถ
อาราม เออ
ลำปิด
เขาลำขอนแก่นท่อน
ต้องเอาทำนองมาก่อนเนาะ นางล้างขอนแก่นนางบถนัดค่ะ
นิสัยมันบ่แม่นตัวนี้
ถนัดแต่ขอนดอก
ขนาดขี่คอนดอก มันมีอันนึงบ่แม่นบ่ ขอนแก่นบ่แม่น
อยู่ในกลุ่มนะ
ไม่เห็นอ๋อ บ่ลำซะ
อับบลามกับบลามจ้ะ
สิเบิ่งสิเสิร์ชเบิ่งก่อน
เออ
เจ็ดหนึ่งหกห้าเจ็ด
พักก่อนไป มาฟังอันอำมาลาอัน ลามตำนองขอนแก่นกันมื้อนี้
เอาหน่อยไหมเห็นนะเห็นแล้วบ่ ได้ลำบ่
จากใจอามาละ อย่าง มันบ่ค่อยคล่องมาสู่มาสิเต่า
สบายดีพี่น้อง
มันบ่ได้มีนั่นนั่นเฮ้ย
เอาก็มันก็คือสมมุติว่าติล่ะโอ้
สมมุติว่าไปดอก สบายดีพี่น้องอืม นะพันว่า
พอแล้วแม่
โอ้
ทั้งหลาย
คิดเอาบ่ดีกว่าบ่สิอ่านเนื้อตายว่าจะ
มึงก็เอาตอนสุดท้ายเลยดิ
เออเออเออ
เออ
น้ำมาก่อนยังน่ะ
ภาษีอ่านเนื้อเฮ็ดหยัง
น้ำมาก่อนของลาอำมาลาคือ
นั่งก่อนของนางอำมาลาเด้อพี่น้อง
ว้าย
โอ้ยนึกจิกไวไปไวมา
ว้าย โอ้ย โอ้ย
เลยบ่ได้
เข้าใจพี่น้อง
อวยอวยไปอวยมา
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเมื่อเถอะ
กระจบ
โอเคค่ะคลิปนี้ก็
โอ้ ย
ฝากไว้ซ้ำนี่เด้อพี่น้อง
โอ้ ย
มึงจะว่าให้กูมาอะไรกูแล้วจะจบคลิปบ่ได้
โอ้
ทำนี่แหละมาล่าไว้
ซ้ำนี่แหละเด้อ
สบายดีพี่น้อง
ว้าย
โอ้ย มันเป็นแต่หัวก็หัว เป็นบทมวยอะไรแบบนี้
อ้าว
เออ
นิ้วรอยแห่งความสุขก็มาเต็มเลยค่ะ
หัว
คลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี่เลยเด้อจ้าพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกนางหน่อยเด้อจ้า
ใจสบายดี สบายดีพี่น้องมือต่อเห็นอันนี้เดี๋ยว สบายดีพี่น้อง
โอ้ย
อย่า